สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับหนังสือญี่ปุ่น 55ก้าวสู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลางค่ะ แต่ณวันนี้น้องไม่ได้ไปต่อแล้วนะคะ ดังนั้นคนที่ยังอยากจะใช้หนังสือเล่มนี้อยู่นะคะ หรือว่าเรียนจบมินาโนะนิฮงโกะทั้ง 4 เล่มแล้วจะทำยังไง คลิปนี้เรามีมาบอกกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ ก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับหนังสือมินาโนะนิฮงโกะทั้ง 4 เล่มนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนหน้าปกไปยังไงนะคะ ด้านในเนื้อหาก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ แต่สำหรับคนที่เรียนจบมินาโนะนิฮงโกะทั้ง 4 เล่มแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาก็จะไปต่อไวยากรณ์ที่สูงขึ้น นั่นก็คือ 55ก้าวสู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลางค่ะ แต่ณวันนี้นะคะ น้องเล่มนี้ไม่ได้ไปต่อแล้วค่ะ ดังนั้นคนที่เรียนมินาโนะจบทั้ง 4 เล่มแล้วทำยังไงกันล่ะคะ คลิปนี้เรามีมาบอกกันค่ะ ก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่า เมื่อเราเรียนจบทั้ง 4 เล่มนี้แล้ว เราจะไปต่อเล่ม 55ก้าวสู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลาง ในเมื่อน้องไม่ได้ไปต่อแล้วในเวอร์ชั่นภาษาไทย เราก็จะมีมาแนะนำเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็คือเล่ม original ของเขานั่นเองนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งราคาที่ซื้อณวันนั้นประมาณ 900 กว่าบาทค่ะ ส่วนร้านที่ซื้อนะคะ ก็หนีไม่พ้นค่ะ ก็คือร้านคิโนคุนิยะนั่นเองค่ะ เราก็สามารถไปหาซื้อหนังสือได้จากที่นี่ค่ะ ส่วนด้านในนะคะ เขาก็จะมีเล่มเฉลย แล้วก็คำศัพท์แทรกให้อยู่1เล่มค่ะ พร้อมซีดีอีก1แผ่นค่ะ ส่วนการเรียนรู้ด้านใน เขาจะแบ่งเป็นบทๆ ซึ่งแต่ละบทก็จะสอดคล้องกับชีวิตประจำวันเรามากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะสำนวนภาษาการใช้ คำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้ รวมถึงไวยากรณ์ การสนทนาที่เป็นแบบธรรมชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะ ในแต่ละบทจะมีเรื่องราว มีการสอนไวยากรณ์ มีคำศัพท์ มีบทสนทนา มีแบบฝึกหัดให้หัดทำ ซึ่งในหนึ่งบทจะมีการฝึกฝนทักษะและเนื้อหาที่ครบครันค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ดังนั้นภาษาหลักในหนังสือเล่มนี้ก็ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่น นอกจากคำอธิบายและความหมายของคำศัพท์ ก็จะมีภาษาอื่นเพิ่มมาด้วยค่ะ นั่นก็คือ ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาเวียดนาม แต่ไม่มีภาษาไทยนะคะ แต่อย่างน้อยหนังสือเล่มนี้ก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะไปต่อเล่ม 55ก้าวสู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลาง แล้วหาเวอร์ชั่นภาษาไทยไม่ได้นะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นแทนค่ะ ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ